ก็มาอัปเดตให้กันยามค่ำคืนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ราคาทองคำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าค่ำคืนนี้นะคะ มันปิดยืนนะคะ เหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เนี่ย มันจะมีโอกาสนะคะ ที่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเห็นนะคะ ทองคำเนี่ยขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แล้วก็จะไปทดสอบบริเวณ สองพัน เหรียญนะคะ ตามลำดับนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพัน นะคะ เก้าร้อยห้าสิบเก้า ไปแล้วนะคะ ก็พยายามที่จะยืนให้ได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็มีแรงนะคะ เอ่อ เทขายนะคะ ก็กดดันนะคะ ก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะยืนได้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้เนี่ยอยากให้ดูนิดนึงนะคะ จุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้านะคะมันปิดยืนได้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะขึ้นไปทดสอบนะคะ แต่ถ้าปิดยืนไม่ได้นะคะ แล้วบริเวณนี้เนี่ยมีการกลับตัวลงไปเนี่ยแล้วลงไปแล้วเนี่ยถ้ามันหลุดนะคะ บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ลงไปเนี่ยมันจะเป็นลงไปทดสอบนะคะ บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆอีกครั้งนะคะ อย่างไรก็ต้องคอยติดตามกันดูนะคะ ก็อัปเดตให้ยามค่ำคืนนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ